สำนักนโยบายและแผนตระหนักถึงความสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจทำความดี โดยยึดมั่นหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วิถีวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมองค์กร และคุณธรรม 5 ประการ ได้แก่
พอเพียง วินัย
สุจริต
จิตอาสา
กตัญญู ร่วมกันคิดทบทวน ปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำจากต้นทุนที่มีอยู่
มุ่งมั่นทำดี มีวินัย ใส่ใจสังคม รักสิ่งแวดล้อม เย้
โดยในปีที่ผ่านมา สำนักนโยบายและแผน ได้การรับรองเป็นสำนักงานสีเขียวจากกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในระดับดีเยี่ยม มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงานทุกขั้นตอน ทำให้ปริมาณกระดาษลดลง มีการรักษาสิ่งแวดล้อม และมีการนำขยะกลับมาใช้ใหม่ ตอกย้ำให้เห็นถึงความมุ่งมั่นขององค์กร ตลอดปีงบประมาณ 2567 สำนักนโยบายและแผนได้ขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ตามแผนส่งเสริมมาอย่างต่อเนื่องครบทุกกิจกรรม ส่งผลให้บุคลากรของสำนักนโยบายและแผน มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ดีขึ้น ตลอดจนมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ทุกคนมีความสุข งานมีประสิทธิภาพ
ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนมอบรางวัลคนดีให้กับบุคลากรในสำนัก ที่คู่ควรแก่การยกย่องเชิดชูเกียรติ สร้างกำลังใจในการทำความดีต่อบุคคลอื่นต่อไป อีกทั้งยังได้มอบรางวัลให้แก่หน่วยงานที่มีผลงานด้านคุณธรรมจนเป็นที่ยอมรับได้ การสร้างองค์กรเครือข่ายความดีมีส่วนสำคัญในการสร้างความร่วมมือสร้างสัมพันธภาพ ต่อยอดขยายผลความดีได้อย่างยั่งยืน
บุคลากรสำนักนโยบายและแผน มีความประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดี แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รวมทั้งปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภา อันจะส่งผลให้องค์กรและประเทศชาติเจริญก้าวหน้าต่อไป
จากความสำเร็จของการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมของสำนักนโยบายและแผน เราสามารถถอดบทเรียนความดีครับและก็นำมาสร้างเป็นแรงบันดาลใจนะครับเผยแพร่แก่บุคลากรภายในสำนักนะครับ และก็บุคลากรของสำนักงานนะครับในสำนักต่างๆนะครับ ตลอดจนถึงหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกนะครับนำไปสู่การปฏิบัตินะครับ เพื่อสู่ความยั่งยืนต่อไป